เนาะ
แม่
ฝั่งนู้นเนาะฝั่งไหน ฝั่งนี้
หัว
ใจมันตก
คนติดลงมาเรียกมาทำงาน
พ่อไปตัดก่อน
พ่อแม่มา
พ่อแม่
พ่อแม่
แล้วพ่อแม่มา แล้วสกายมา
เอาแกก็ตัดก่อนเลยไม่ต้องหาแม่หรอกพ่อตัดก่อนได้
พอตัดก่อน
ตัดเลยเอาป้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 านี่หรอป้าไปตัดเลยป้าไปก่อน ป้าเดินไป
ไป
ทานข้าวได้เลยไม่เป็นไร
ไปเลยป้าไปเลย
ไปได้ไม่เป็นไรคนโตไปก่อนเลย ไม่ว่าแล้วดอกไปตายไปไปข้าวด้วย
พยุงแม่หน่อยเอาปุ๊บไป
พระในขอก็ถอดทับอะไรลูก
เดี๋ยวไปถอด
นี่
ไม่เข้าทางนู้นแหละเข้าทางนู้น
นู่นอ่ะเอาเพิ่มไปตรงนู้น
ไหนแม่ไปไหนล่ะ
รักไปยังไง กูไปหาของ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปู่ย่าตายายตาก่อนได้เลยญาติพี่น้องตาก่อนได้เลย แต่แม่มาตัดที่หลังได้ไม่เป็นไรตอนนี้ยังไม่รอไม่ได้ ต้องใช้เวลา
เรียกเขามาตัดเลย
ทิ้ง
แม่นั่งเก้าอี้อันนั้นพาแม่นั่งเก้าอี้
โอ้ อย่าจับมาตัวดู คนออกก่อนนะเป็นน้อง คนออกก่อนเป็นน้อง
ไปเถอะหน่อยไปตัดเถอะ ไปตัดทุกคนละลูก
ได้เขาให้คนสูงอายุก่อน
เมื่อวานเขาเรียกไปนั่งเก้าอี้กูไม่ไปแล้ว เขาบอกเอา 65ขึ้นไปแล้วเรายังไม่ถึงเนาะ
56
เรา เลยไม่ได้ แต่เขาไปเอามาให้ผักมาผืน
อะไรอ่ะ นาฬิกา
มานั่งตลาดนี่จะไปตัดผม
นาฬิกา โอ้ยนั่นก็ 7:30 นาฬิกา
ถ่ายรูปถ่ายรูป
นั่งตลาดแล้วถ่ายรูปเลย
ใครอยากได้รูปคนนี้เด้อหาคนเก่งเหลือง
อันนี้ฉันถ่ายวิดีโอเนี่ย
ถ่ายด้วยน่ะถ่ายด้วยน่ะถ่ายนั่งจ้องมองอ่ะ
ถ่ายแล้ว
อย่าเดี๋ยวกัด
เดี๋ยวก็รวยแล้วนะ
กัดกัด
โอ้จะงับเอา
ลูกไปขยุ่มไม่ได้นะ
มีของเล่นแล้ว
อย่าไปแย่ปากมัน
ขยุ่มไม่ได้นะ
เราจะ ไปตัดหูเนี่ย
เดี๋ยวจับผิด งอหูก็แล้ว
ถ่ายตัดยัง เดี๋ยวเหรอยัง
ไม่ทุกไป ไม่ฟื้น
หมาก็ได้ดอกเนาะ เออ ใช่เสื้อผ้าแล้วก็มีแล้วก็
เสื้อผ้าที่แกมากำลังงอเพิ่นใหม่ เสื้อผ้าเดียวกัน
ไม่รู้ว่ามันเจอหลานอย่างนี้แล้ว
จับหางมัน
ครบร้อย
กัดกัดกัด
หลานทุกคน
เอาผ้าออก
เอาไปส่งที่อยู่มันหนักนะเขาให้ไปดูให้ครอบครัวเนาะ เขาส่งถึงบ้านเลยเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวขอที่ อยู่มัน จริงๆใครก็ตรงก็ได้
ย่า เออ ตัดผมให้พ่อ
อันเดียวก็ถึงแล้วนี่ถึงอยู่ปลายอยู่ตรงไหน
ตัดเจ็ดเจ็ด นี่มาเลยดิ เออ หนูหมาหมานี่
แล้วฉันอยู่สวน เก็บเงินปลายทาง
จับลูกเขาหลายเด้อเดี๋ยวที่ดื้อติดลูกเขาอีก
บ้าไม่ดื้อ
แม่นะ
เขาอยู่มุมนี้ เห็นไม่ไงโถจะเบิดเลย
มันจะกัดมันจะกัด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  ใจโชคดี ใจโชคดี
ใช่ เดี๋ยวมาถือให้เรื่องเดี๋ยวพี่ไปตัดผมนะ อ่ะ พี่ถ่ายวิดีโอไว้ อันนี้แบตสำรองมาจะหมดมือมึงบังไว้เลย มือมึงบังพี่ตั้งไว้ ก็ขึ้นมาแล้ว
นะ นะ
พี่ไก่ ไปยัง
ก็ได้วันนี้
ร้อยไปเลย
เขาบอกให้เด็กน้อยตามหลังไม่อ้วนนะเขาบอกคนแก่ก่อน ฉันจะอายุน้อยกว่าฉันก็เลยให้คนแก่ก่อน
ผมจะจับ จะถูกหัวกัน จะถูกหัวกัน ถูกหัวกันแตก อย่าไปตีหัวกัน
ใส่ไม่โตเนาะใส่ ไม่
เสื้อแม่เอา ออกมาม่วงค่ะ ก็จะไม่ลงไปเอาจะตัด
ตัดโกนเลย ตัดปืนเลยหมด หมด
นัดลูกเลยนัด
หลานนู่นหลานป้านู่นหลานใหญ่
ลูกวิทย์ไงลูกวิทย์น่ะนั่นน่ะลูกชายลูกวิทย์ ลูกป้า
เท่ากันแล้วมั้ง เออมันก็หัดเดินมันก็หัดเดิน
แล้วร้อยนัดแป๊บนึงน่าจะมาทำ
ลูกนาย
หมดยัง ไหนนัดเหลือใคร
นู่นน่ะเหลือนัดเดี๋ยวรอนัดแป๊บนึง
ไหนไหนนัดเรียกมาสิหมดยัง
นัดจะไม่มา
ถามพวกฉันก่อน